ช่วงใกล้เปิดเทอมแบบนี้บรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องเตรียมหาซื้อชุดและอุปกรณ์การเรียนไว้แล้วใช่ไหมครับ กระทรวงพาณิชย์ได้จัดโครงการนี้ครับ พาณิชย์สั่งลุยลดราคา Back to School สองพันยี่สิบสี่ นำสินค้ามาลดราคานะครับ ซึ่งบรรยากาศการซื้อขายปีนี้ถือว่าคึกคักมากครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าห้างโลตัสเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการโมเดิร์นเทรดที่เข้าร่วมโครงการพาณิชย์สั่งลุยลดราคา Back to School สองพันยี่สิบสี่ โดยนำสินค้าหลากหลายหมวดมาลดราคากว่า หนึ่งพัน รายการนะครับ อย่างเช่นเสื้อและกระโปรงนักเรียนอนุบาล ราคาเริ่มต้น หกสิบเก้า บาท ถุงเท้านักเรียนครับ ราคาเริ่มต้นคู่ละ ยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังนำของใช้จำเป็นอื่นๆมาลดราคาด้วยนะครับ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ซักล้างและเครื่องใช้ไฟฟ้า จากการพูดคุยกับผู้บริหารของห้างพบว่าการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนปีนี้ถือว่าเพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่รัฐบาลสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยมากขึ้น แม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะยังไม่หมดไป แต่ความรุนแรงของโรคก็ลดลงนะครับ ทำให้ประชาชนมั่นใจที่จะจับจ่ายเพิ่มขึ้น ทั้งนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูรายชื่อผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการลดราคาสินค้าและบริการได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับ โครงการนี้จะมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ